ของท้องตลาดผมก็ใช่จ้ะครับมันไม่อยู่เนี่ยเนี่ยดูดูเนี่ยผมก็กำลังโทรสั่งอยู่กับพอแมกมาผมหมดเนี่ยผมมาเจอแมกมาเนี่ยสุดยอดเลย โอ้ไม่ใช่คุยนะเพราะผมไม่ได้ใช้จริงผมจะไม่พูดนะครับ
พี่ประกอบครับเอาแมกม่ามาผสมยาฆ่าแมลงมาฉีดทุเรียนเนี่ย
พอผมเอาแมกมามาผสมกับพวกยาฆ่าแมลงท้องตลาดนี่ถังสองร้อยลิตรนี่ใส่แค่ห้าสิบซีซีนะครับ ดูเนี่ยของผมเกลี้ยงหมดแล้วครับนี่ดูดูดูใบนะโอ้ไม่ใช่คุยนะเพราะผมไม่ได้ใช้จริงผมจะไม่พูดนะครับใบทุเรียนผมเมื่อก่อนผมใช้ก่อนใช้ ก่อนไม่ได้ใช้แมกมาเนี่ยครับพี่น้องครับ ดูเลยครับพี่น้องครับนี่เขาเรียกว่าเพลี้ยจักจั่นครับนี่เริ่มมันหายหมดเมื่อก่อนนี่เป็นทั้งต้นครับ เป็นทดปวดทั้งต้นนี่หายหายหมดแล้วครับเนี่ยเนี่ยผมมาเจอแมกมาเนี่ยสุดยอดเลย
แต่ก่อนเป็นยังไงฮะ
มันเยอะ โอ้มีแต่เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟ ไรแดงหนอนม้วนใบโอ้ลงจนผมแทบนั่งร้องไห้แมกมาครับผมแนะนำแมกมาเลยนี่ผมคิดแค่สามครั้งครับผมก็กำลังโทรสั่งอยู่กับพอแมกมาผมหมดมันสุดยอดเลยนะครับ
ครับ
แมกมาเนี่ยรู้สึกว่า ช่วยเราได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ของท้องตลาดผมก็ใช่จ้ะครับมันไม่อยู่เนี่ยเนี่ยดูดูเนี่ย จริงมันนี่ฟื้นหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย ก่อนมันตายหมดแล้วนี่ทุเรียนมูนิมจะอยู่ไรถ้าคนไหนไม่เข้าใจแก้ปัญหาเพลี้ยไฟไรแดงหรือเพลี้ยจักจั่นแมกมาครับผมแนะนำแมกมาเป็นไอ้นั่นเป็นไอ้การทูบ
โอ้
เพราะไอ้นี่แหละไอ้ตัว หนอนเพลี้ยไฟไรแดงเนี่ยกินมัน
โอ้ครับ
เห็นไหมดูมันฟื้นมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูใบ นี่หลังใบดูหน้าใบ